ธรรมชาติยามเช้าครับ ปีนี้ครับ สามสี่หน่วย มะม่วงแอปเปิล หลังฝนตกเมื่อคืนนี่บรรยากาศดีขนาดครับ เราจะเห็น หลังจากนี้ไปน่าจะเขียวแล้วครับ หลังจากที่แห้งมาโดนเหลือเกิน แปด เดือน นี่ครับ คือสิ่งที่ธรรมชาติจัดไว้ให้ สิ่งที่มาพร้อมกับฝน ก็คือหมอกครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งทะเลหมอก หมอกกำลังขึ้นครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าหมอกขึ้นหลายแนวนี้นี่คือ ฝนบ่ทันเบิดครับ นี่ธรรมชาติจัดให้ หมอกครับ เก้าเดือนฝนบ่ตก เพิ่งมาตกเมื่อคืนนี้ครับ ตั้งแต่หกโมงแลง จนฮอดสามทุ่มครับ ถือว่าน้ำที่เคยแห้งกลับมา มีน้ำ แต่ว่าปลาก็ตายไปเบิดแล้วล่ะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้ง ถ้าเบิ่งปีนี้กับความเขียว เหมือนใบไม้มันจะเขียวรับฝนตกนะฮะ ถึงทำฝนนี่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ใบไม้มันเริ่มเขียว นี่ครับ แน่ เราเริ่มจะเห็นแล้ว สิ่งที่เราอยากเห็นอยู่สวนฮักแพงก็คือ อุโมงค์ต้นไม้ มันก็เริ่มจะเห็นแล้วครับ ช่วงว่าหันเราถ่ายบ่ได้ครับ บ่เห็นครับภาพแบบนี้ เพราะว่ามันแห้งแห้ง นี่ครับ พอฝนตกเข้ามาถ่าย เราก็จะเริ่มเห็นเลยว่าความเขียวมันเริ่มมี นี่ฮะ ความสุขของคนปลูกต้นไม้ เวลาฝนตกเราก็จะเห็นแบบนี้ล่ะ พอได้มีความสุข ปีนี้สิ่งที่เห็นก็คือน้ำบกแห้งกว่าทุกปีครับ บกจนเห็นตอเบิดทุกตอเลย ไปเดี๋ยวพายายเบิ่งองค์ปู่น้ำบกแห้งปีนี้ มากราบทั้งปู่สาวังเฮานี่ล่ะ นะก็ขอดลบันดาลเพิ่นบ่ให้ บ่ให้มีลม เมื่อคืนนี่หลังจากฝนตกนี่ถือว่าตกแห้งนะฮะตกแห้งตกเหิง บ่อนอื่นนี่เฮาจะเห็นลมครับแต่ว่าอยู่ในบริเวณแถวนี้ ลมบ่แห้งเหมือนทุกปี กะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะของปู่เฮานี่ล่ะที่เพิ่นดูแลในตรงนี้ เพราะว่าเฮามีการมากราบมาไหว้ เพิ่นมาขอเพิ่น ว่าบ่ให้ลมแห้ง กะผ่านไปครับเมื่อคืนนี่ลมบ่แห้ง มีแต่ฝน ตกอยู่ประมาณ สามชั่วโมงครับ เฮ็ดให้กลับมามีน้ำ แต่ก่อนนี่แห้งกว่านี้หลายเด้ครับ นี่บริเวณโดยรอบ แห้งกว่าทุกๆปีครับ นี่องค์ปู่เฮา แห้งจนเห็นตอไม้เบิดทุกตอเลยล่ะครับ แถวนี้ เบิ่งว่า แห้งบ่แห้งก็เบิ่งต้นไม้ครับ ตายเกือบเบิดทุกต้น ถูกฝนจักสิคืนบ่คืน อ่า นี่ครับคือความแห้งของปีนี้ถูกฝนแล้วก็น่าจะฟื้นขึ้นมาอยู่ดอก บริเวณปู่สาวังเฮา นี่ครับ แห้งแห้งครับน้ำปีนี้ เราจะเบิ่ง แห้งจนเห็นคูสระครับ แล้วก็ตอไม้แถวนี้ มีแห้งนำต้นไม้แล้วครับมื้อนี้ โอ้ยหลังจากที่แห้งมาโดน นี่ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีปีนี้ก็คือ บัวแดงครับ พยายามเอามาปลูกหลายปีแล้วครับบัวแดงแต่ว่า บ่ใหญ่ นี่ครับ หมอกเริ่มขึ้นครับ หมอกเริ่มขึ้นเราจะเห็นแล้วครับ เถียงนาน้อย สวนฮักแพง ครับ หมอก ปีนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับ ดอกแค ดอกแค ปีนี้เห็นดอกแล้ว นี่ น้ำก็มีแล้วครับ แห้งมาโดน ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว